สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้ แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็พาน้องแก้วมาอาบน้ำนะครับ อาบน้ำก็มาเจอเพื่อนด้วยนะครับนี่ครับมาเจอเพื่อนๆนะครับมาเจอเพื่อนด้วยกันนะครับนี่ครับ น้องบัวทองนะครับน้องบัวทองนะครับนี่นะครับ น้องบัวทองไม่มีหางนะครับหางกุด <laughs> โอ้ติดแล้ว ติดกันแล้วครับนี่เข้าถ่ายกับเพื่อนๆนะครับ น้องแก้วกลัวหรือเปล่าน้องแก้ว ดูเป็นไรน้องแก้ว ทักทายกับเพื่อนๆหน่อยนะครับอาบน้ำให้ครับพ่อควานอาบน้ำให้นะครับน้องแก้วมณีนะครับน้อง กลัวหรือเปล่า เอ้ยไม่กลัวนะครับได้เจอเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับมาอาบน้ำ โอ้ยดีใจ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 ดูใจใจดีใจได้อาบน้ำกับเพื่อนด้วยนะครับวันนี้นะครับมาอาบน้ำเพื่อนๆเจอเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็บัวทองนี่ก็ชอบช้างเด็กนะครับชอบช้างเด็กเนาะ นี่ พ่อขวัญอาบน้ำให้หน่อยนะครับวันนี้ <laughs> อาบน้ำให้น้องแก้วมณีด้วยนะครับวันนี้นะครับทั้งสองเชือกเลยนะครับอาบน้ำด้วยกันเนาะ เดินเล่นนะครับแล้วก็มาอาบน้ำนะครับ บัวทองก็บอกพ่อขวัญว่า นิสัยดีนะครับนิสัยดีนะครับ เอา เล่นแล้วเล่นแล้ว เอา เอา เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นแล้วเจอเพื่อนๆเล่นแล้ว น้องแก้วไปไหนมานี่เร็วมามา มาแก้วมา บัวทองไปแล้วนะครับนู่นนะครับบัวทองไปแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับมาก่อนสองแก้วนะครับผม ตอนนี้น้องแก้วก็จะอาบน้ำต่อ อากาศร้อนๆอาบน้ำหน่อยกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อนอึ๊บ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน อะไร อ่ะเล่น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  อ๋อมา มาเร็วมาเร็ว อาบน้ำให้สบายใจเลยนะครับวันนี้นะครับอาบน้ำ มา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  มานี่เร็ว ถูไปถูไป เฮ้ย เอานี่ฮะถอย ถอย ถอยแล้วถอยถูไปถู เอาที่ไอ้ที่หน้าที่เอา ถอย ถอย ที่ไอ้ ไป เล่นเล่นเล่น เจอเพื่อนเป็นยังไง นี่เจอเพื่อนอาบน้ำด้วย มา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  มา มาที่หน้าที่มา ถอย มาแก้วมามา มาเวนมา ไอ้มามา มาเร็วมานี่มานี่เร็ว แก้วมา นี่จะไปไหนไปหาเพื่อนเพื่อน จะตามเพื่อนไปแล้ว <laughs> เล่นน้ำเล่นน้ำ มาเสียไอ้มา มานี่เร็ว เอามามา ถูหน่อยถูหน่อย มาเร็วมาเร็ว เอา เอา หิวน้ำ อ่ะกินน้ำก่อนลูก อ่ะกินน้ำหิวน้ำเอา นี่ ไอ้นี่น่าอยู่ถอยเอา เอานี่ จะไปไหน เล่นเล่นเล่นเอานอนลง เอา ถูแล้ว เอานี่เอา มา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 จีน่าสิมา มา มาเสียไหม มามา เอานี่ เอาเสียไอ้ เลย เอา เอา อากาศร้อนนะครับอากาศร้อน ร้อนมากๆนะครับวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับต้องอาบน้ำนานๆหน่อยนะครับ น้องแก้ว มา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  มาเร็วมาเร็ว มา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  มา มาเร็วมามา มา มา อากาศร้อนนะร้อนร้อนร้อนมากๆเลยวันนี้ นี่ เอาเอา เอาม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 านี่มาแก้วมา มาเนี่ยเร็วจะไปไหนเนี่ยตามเพื่อนไปเลยนะครับนี่เห็นเพื่อนไม่ได้เลยจะตามเพื่อนไปยังอาบน้ำไม่เสร็จนะครับ อ้าววันนี้นะครับมีเพื่อนๆมาเยอะแยะเลยนะครับน้องแก้วอาบน้ำเจอเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับเจอเยอะแยะเลยนะครับอ้าวนี่นะครับ น้องไอด้านะครับน้องทองเงินนะครับ ทองเงินนะครับป้าทองเงินนะครับเนาะคุณป้าทองเงิน น้องไอด้านะครับผม ดู ทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อย ไอด้าว่าไงไอด้าไอด้าตัวสูงกว่าน้องแก้วเยอะเลยนะครับเนาะ โอ้ตัวเล็กขี่ช้างน้องจูโร่ โอ้ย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 เจอเพื่อนๆว่าไงนะครับน้องแก้วมณีนะครับ ทักทายทักทายทักทาย ทักทายกับเพื่อนๆหน่อย วันนี้ได้เจอเพื่อนๆเยอะแยะเลยนะครับน้องแก้วมณีนะครับเนาะ มาอาบน้ำด้วยกันนะครับเพราะว่าตอนเย็นนะครับผม ทางนู้นก็มีอีกเชือกหนึ่งนะครับอยู่ทางนู้นนู่น <laughs> ตอนเย็นก็พาออกกำลังกายนะครับออกมาอาบน้ำนะครับของแก้วมณีและก็ ทองเงินนะครับเดินเล่นนะครับวันนี้นะครับผม เดินเล่นด้วยกันนะครับมาอาบน้ำนะครับเจอเพื่อนๆเนาะ แก้ว รู้จักเขาไหมเนี่ย สองเชือกยังอาบน้ำไม่เสร็จนะครับน้องแก้วอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ให้สองเชือกอาบน้ำก่อนเนาะ น้องแก้วก็จะได้เดินออกเล่นนะครับเดินเล่นต่อนะครับ เล่นนะครับวันนี้เล่น <laughs> เล่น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 เฮ้าเฮ้า เดินเล่นเล่นกดแล้วมามามา มามา ไปหาเพื่อนๆอีกแล้วไปหาเพื่อนๆอีกแล้ว หาไปหาเพื่อนๆอีกแล้วไปหาเพื่อนๆอีกแล้ว เอาไปทักทายกับเพื่อนหน่อย เอา ติดเพื่อนง่ายแล้วตอนนี้นะครับติดเพื่อนง่ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินเล่นต่อนะครับน้องแก้วมณีออกกำลังกายก่อนนะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็พาน้องแก้วออกเดินเล่นแล้วนะครับ ร้องหาเพื่อนๆใหญ่เลย มา มานี่เร็ว มาแก้ว เป็นไร <laughs> คิดถึงเพื่อนติดกันเร็วนะครับติดกันเร็วนะครับผม เอา ได้เจอเพื่อนๆเยอะแยะเลยเนาะวันนี้นะครับผมน้องแก้วมณีนะครับ เอา เดี๋ยวจะพากลับ ไปแล้วนะครับไปเดินเล่นก่อนนะครับออกกำลังกายนะครับ ตอนเย็นเนาะวันนี้นะครับเจอเพื่อนๆเยอะแยะเลยนะครับมามามา เดินต่อแล้วนะครับออกกำลังกายต่อนะครับน้องแก้วเนาะ เป็นไงเจอเพื่อนๆดีใจดีใจดีใจ ดีใจดีใจ ดีใจใหญ่เลยเนาะ มาจุ๊น่มา พี่มา ไปไหน จะเล่นนะครับแบบนี้ มา มาเร็ว มาเก็บมา ต้องเดินใกล้ๆกับพ่อควานนะครับ เดินไกลไม่ได้ อ๋อ แม่มา ควานจะนาน เอา โอ้ย รีบไปไหนละแก้ว ถึงก่อนพ่อควานแล้วตอนนี้ รู้เลยว่าไปไหนเนาะ ดีใจมากเลยเนาะได้เจอเพื่อนๆนะครับ อาบน้ำด้วยกันกับเพื่อนๆเลยนะครับวันนี้นะครับน้องแก้วมณีนะครับเนาะ นี่ วิ่งไปโน่นแล้วไปไหนโน่น <coughs> ไปถูต้นไม้ อุ้ยคันคันคัน คันใหญ่เลยนะครับคันใหญ่เลยนะครับน้องแก้ว เนี่ยดู <laughs> ทำอะไรวันนั้น เอ้ย คันนี่ คันมากๆเลยเนาะ เออ โอเคเลยยังครับเดี๋ยวกลับที่พักแล้ว เดินเล่นนานแล้วนะครับผม เราจะพาน้องกลับแล้วนะครับ ให้ถูสบายใจหน่อยนะครับเนาะน้องแก้วมณีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องพังลักกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องแก้วมณีด้วยนะครับน้องตัวเล็กครับผม นี่นะครับน้องแก้วมณีนะครับอาบน้ำกับเพื่อนๆมาเสร็จก็มาถูต้นไม้นะครับ วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับได้เจอเพื่อนๆเยอะแยะเลยนะครับน้องแก้วนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมคลิปของน้องนะครับผม